เบิ่งบรรยากาศ มีทั้งยกยอ หว่านแห ซ่อนก็มี นี่คือเป็นวิถีชาวบ้านครับ ที่ทำกันมา เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปทำกับข้าวกินแล้วครับ เริ่มหิวข้าวแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงแล้ว นี่ครับ นี่คือจอมยุทธ บ่ต้องใช้กระดุ้งยกยอ ใช้แต่เขิงกับมือ งมเอาเลย <laughs>